ช่วงอาสาหาอาชีพ สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต พิชิตความจน ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ พี ยี่สิบสี่ เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน พี เอ็ม อาหารเสริมสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ ช่วงอาสาหาอาชีพ ดิฉันธรรมพรผู้กำจัด หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอไผ่สาลี จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือการขายบ้านน็อคดาวน์ค่ะ อาชีพนี้ดีอย่างไร น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวตามดิฉันมาข้างในเลยค่ะ ขณะนี้ดิฉันก็ได้มาอยู่กับเจ้าของร้านสุวรรณค้าไม้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถามชื่อด้วยนะคะ
ค่ะ ชื่อน้ำผึ้งนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจร้านสุวรรณค้าไม้และบ้านน็อคดาวน์ค่ะ
และธุรกิจนี้ดำเนินมากี่ปีแล้วคะ
อ่าธุรกิจนี้ดำเนินมาตั้งแต่สมัยคุณตานะคะ มีมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีเกือบ สามสิบ ปีแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็วัสดุที่ใช้นี่ส่วนมากจะมาจากไหนคะเนี่ย
อ่าวัสดุที่ใช้จะเป็นไม้นะคะ เราก็จะเป็นรื้อบ้านเก่ามานะคะ อย่างเช่นที่เราไปอ่าเลือกซื้อมาก็คือจะเป็นพวกอ่าอ่าจังหวัดชัยนาทนะคะ นครสวรรค์นะคะ กำแพงเพชรนะคะ อย่างไกลๆหน่อยก็เพชรบูรณ์ค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่าธุรกิจนี้นะคะ มีบ้านหลายขนาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีบ้านหลังเล็กหลังใหญ่และแต่ละหลังนี่ใช้เวลาในการทำนานไหมคะ
ก็แล้วแต่หลังอย่างเช่นหลังเล็กนะคะ หลังเล็กเนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ส่วนหลังใหญ่เนี่ยนะคะก็จะใช้เวลาประมาณสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนค่ะแล้วแต่ขนาดค่ะ
อ๋อแล้ว แล้วมีคนงานประจำทั้งหมดกี่คนคะเนี่ย
ก็คนงานประจำเลยนะคะที่ประจำที่อยู่ที่นี่ประมาณอ่าสามสิบคนได้ค่ะ
สามสิบคนแล้วก็
อันนี้ยังไม่รวมช่างนะคะ
อ๋อยังไม่รวมช่าง
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีรับออเดอร์ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะแล้วแต่แบบอ่าแล้วแต่ลูกค้าสั่งได้ค่ะ ค่ะ
บริการส่งถึงที่ด้วยใช่ไหมคะ
ส่งถึงที่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็แต่ละหลังเนี่ย เดี๋ยวจะให้เจ้าของนะคะ พาไปชมนะคะ ว่าแต่ละหลังเนี่ยสวยยังไง แล้วก็ขั้นตอนในการทำอย่างไรค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อันนี้เป็นไม้พื้นหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะนี่เป็นไม้พื้น
อืม
นะคะ
อันนี้เป็นไม้เก่าทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นไม้เก่า
แล้วก็เรามาคัดเลือกอีกทีหนึ่งอ๋อ
ใช่ค่ะเราจะมาคัดเลือกอีกทีเพื่อให้เวลาที่แบบลูกค้ามาซื้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
นี่ก็จะเป็นกระดานหน้าใหญ่นิดนึง
นี่กระดาน แล้วอันนี้นะคะ
นี่อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าข้อสองค่ะจะเป็นช่วงต่อของบ้านจะจะจะตรงนี้จะอยู่ส่วนด้านล่างของบ้าน
อ๋อ อ๋อ ไม้เนื้อแข็งเหมือนกันใช่ไหม
นะคะ ใช่ค่ะเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเลย
อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพื้นไหมคะ
อันนี้จะเป็นพื้นค่ะเป็นพื้นกระดาน
อ๋อ
นะคะ
อันนี้คัดเกรดไว้เลยป่ะคะ
ใช่ค่ะเราจะคัดไว้
อ๋อ ความยาวความอะไรนี่คือจัดกันหมดเลย
ใช่ค่ะใช่แล้วก็จะจัดไว้ว่าความยาวตรงนี้นะคะประมาณอ่าเจ็ดศอกแปดศอกนะคะขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าด้วย
อ๋อ
นะคะ ถ้าเกิดว่าบ้านน็อคดาวน์เนี่ยถ้าลูกค้าต้องการที่จะกระดานนะคะต้องการไม้มะค่าเราก็มีนะคะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเขาต้องการแบบไหน
อ๋อ อันนี้คือออเดอร์มานะคะค่ะ
ใช่ค่ะออเดอร์มา
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการสร้างนะคะ
ได้ค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง ตอนขั้นแรกเลยค่ะ
อันนี้อันนี้คือขั้นแรกคือเราจะเป็นการจัดไม้ก่อนถูกไหมคะ
อ๋อจัดไม้
ใช่จัดไม้เตรียมไม้ไว้ก่อนแล้วก็ช่างเนี่ยก็คือจะเอาไม้ไปเอาจะเอาไม้จากตรงเนี้ยนะคะเอามาทำตรงนี้อันนี้จะเป็นโครงสร้างนะคะว่า
อ๋อค่ะ อ๋ออันนี้เป็นโครงสร้าง
ลูกค้านะคะอยากได้แบบไหนนะคะจะอยากได้กว้างแบบไหนยาวแบบไหน
ค่ะ อืมอืมอืม
นะคะก็จะมาคุยกับทีมช่างของเรา
อ๋อ
นะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าอยากตรงนี้เป็นศาลานะคะตรงนี้เป็นห้องยาวเท่าไรกว้างเท่าไร
อืม อืม
อันนี้แบบนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าได้เลยค่ะ
อ๋อ
เราก็จะมีทีมช่างคอยดูแลอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่แบบเหมือนกันหมดทุกเป๊ะเป๊ะก็คือ
จะจะไม่เหมือนกันค่ะแบบแต่ละแบบออกมาจะไม่เหมือนกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะก็
เป็นไอเดียของลูกค้าที่เอ่อออกมาอ๋อแล้วรับออกแบบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นไอเดียของลูกค้าด้วยค่ะใช่ รับด้วยค่ะ
อ๋อรับออกแบบด้วย
เราก็จะมีทีมช่างนะคะมาให้คำปรึกษาถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบว่ายังไม่มีแบบในใจใช่ไหมคะเราก็จะมีมีแบบมีเสนอออกมา
ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
ว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังหนึ่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ
ถ้าหลังแบบนี้นะคะถ้าไม่รีบเลยนะคะก็ประมาณเดือนกว่าๆ
หนึ่งเดือนสามสิบวันนะคะ
ใช
ก็คือ่รับไปได้ส่งถึงที่
ใช่ เราไปได้ส่งถึงที่ค่ะบริการส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
น่าสนใจนะคะท่านผู้ชมส่งถึงที่นะคะ
ค่ะ
สั่งปุ๊บได้บ้านไปตั้งเลยนะคะ อยู่ได้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
แล้วขั้นตอนที่สองล่ะคะ
ขั้นตอนที่สองก็อันนี้ก็คือเราจะเป็นที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงไปก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ขั้นตอนที่สองก็คือจะไปทางด้านนู้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการมุงนะคะ เป็นการตีฝ้า
อ๋อ มุงหลังคาแล้วก็ตีฝ้าอ่า
นะ ใช่ค่ะตีฝ้าใช่ ที่จริงแล้วลูกค้าเราสามารถที่จะออกแบบได้หมดเลยนะคะ อย่างเช่นสีหลังคา อย่าต้องการสีหลังคาสีฟ้า สีแดง สีอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าต้องการอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่าสามารถสั่งเราได้เลยค่ะ
ทำให้ถูกใจเลย
ทำให้ถูกใจได้ค่ะ
ทำให้ถูกใจทุกออเดอร์นะคะได้ได้รับคำชมมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเตอตามไปฝั่งที่สอง แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นบ้านสำเร็จรูปทั้งหมด
ได้ ใช่ค่ะเป็นบ้านนอกดาว
มีประมาณกี่หลังคะทั้งหมด
ตอนนี้เอ่อประมาณ
ออเดอร์มานะคะตอนนี้
ตอนนี้มีประมาณสามสิบหลังค่ะสำหรับทำรีสอร์ทใช่ค่ะที่เมื่อไปส่งมาเมื่อเร็วๆนี้ก็จะเป็นภูทับเบิกภูทับเบิกสั่งไปประมาณยี่สิบหลังค่ะ
อ๋อประมาณสามสิบหลังออเดอร์นะคะ อ๋อ อ๋อภูทับเบิก
แล้วก็พอดีว่าอันนี้รับอีกมาอีกออเดอร์หนึ่งก็ประมาณสามสิบหลังเช่นเดียวกัน
อ๋อภูทับเบิกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะที่นู่นเขาจะนิยมมากค่ะ
ค่ะ อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปดูฝั่งนู้นนะคะ
ค่ะ
ว่าสวยแล้ว เสร็จแล้วสวย ตอนที่สองนะคะ ก็คือทำหลังคาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่เป็นส่วนมุงละค่ะขั้นตอนแรกที่เมื่อเมื่อสักครู่นี้เห็นใช่ไหมคะก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งโครงนะคะอันนี้คือขั้นตอนที่สองเราก็จะมีการมุงกระเบื้องแล้วนะคะ
แล้วก็ตี ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ
มุงกระเบื้องตรงนี้นะคะก็ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการตีฝ้านะคะตีฝ้าข้างในนะคะเดี๋ยวจะพาเราเข้าไปดูข้างใน
ตีฝ้า ค่ะ อ๋อข้างในก็เป็นบุหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะจะเป็นทำด้วยไม้ทั้งหมดเลยค่ะ
โอเค
ใช่
อันนี้หลังนี้ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะเนี่ย
หลังนี้นะคะช่างบอกว่าประมาณสักอ่าถ้าไม่รีบเลยอะขอประมาณสักสองเดือนละกัน
อ๋อสองเดือน คือถ้าเราไม่รีบนี่สวยใช่ไหมคะถ้ารีบนี่จะสวยน้อยใช่ไหม
สวยค่ะ <laughs> ก็นิดนึง <laughs> ค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตรงนี้นะคะ ลองเข้ามาดูข้างในได้นะคะตรงนี้เราจะกั้นเป็นสองห้องนะคะ
ค่ะ
ข้างในเนี่ยนะคะเราก็จะบุด้วยไม้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะคะข้างบนเราจะเรียกว่าเป็นฝ้าหลุม
อ่าฮะ
นะคะก็จะทำด้วยไม้นะคะ
อืม
การบุของเรานะคะเราจะบุด้วยกันสองชั้นนะคะถ้าที่เห็นนี้ก็คืออันนี้คือหนึ่งชั้น
อืม
นะคะส่วนข้างนอกอีกหนึ่งชั้น
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ไปซื้อซื้อไปเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าจะเอาไปติดแอร์
อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะเพราะว่าหนึ่งก็คือกันแอร์ออกด้วยนะคะสองส่วนพื้นเนี่ยนะคะถ้าที่เห็นเนี่ยจะชิดกัน
อืมอืม ค่ะ
ไม่มีอันไหนแยกเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ใช่เพราะว่าอากาศร้อนใช่ไหมเพราะว่าน็อกดาวน์นี้ก็ต้องใช้แอร์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่มีหน้าต่างช่วยนะคะ
ใช่ค่ะจะมีหน้าต่างบริเวณตรงนี้จะเป็นในเรื่องของห้องน้ำนะคะ
อ๋ออันนี้คือจะเป็นต่อไปไปไปห้องน้ำค่ะ
ต่อไปจะเป็นห้องน้ำนะคะ ใช่ก็จะมีประตูให้นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าไปต่อเองนะคะเป็นห้องน้ำซึ่งส่วนใหญ่แล้วถามว่าทำไมบ้านน็อคดาวน์เราทำไมถึงไม่ทำห้องน้ำนะคะคือส่วนใหญ่ลูกถ้าเกิดเราทำเนี่ยอันดับแรกเลยคือลูกค้าบางคนไม่ชอบแบบที่เราต้องการแบบเป็นห้องน้ำส่วนใหญ่ลูกค้าต้องการที่จะไปทำเองจะเป็นส่วนใหญ่นะคะเราก็เลยไม่ได้ทำห้องน้ำไว้นะคะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะไปไปก่อเป็นปูนธรรมดา
อ๋อ อืม อ๋อใช่ใช่ใช่จะได้ขนขนย้ายไม่ไม่
นะคะ ใช่ใช่ค่ะขนอันเรื่องมันเป็นเรื่องของการขนย้ายด้วย
หลังนี้ไม่ทราบว่าถ้าเสร็จแล้วใช้ราคาเท่าไหร่คะ
ตรงนี้หลังนี้ตั้งที่ตั้งไว้นะคะอยู่ที่ราคาสามแสนแปด
ค่ะขนส่งเรียบร้อย
นะคะ อ่าขนส่งอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าใกล้ไกลนะคะถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆเนี่ยนะคะเราลองมาคุยกันก่อนได้
ค่ะ
นะคะถ้าเกิด
อ่าน่าสนใจนะคะ
ค่ะถ้าเกิดว่าอย่างเช่นนครสวรรค์ชัยนาทนะคะอุทัยพวกนี้ใกล้ๆเนี่ยเราขนส่งฟรี
ค่ะ
นะคะ
ถ้าไกลไปก็คิดค่าน้ำมันใช่ไหมคะ
ก็ <laughs> ก็คิดมันก็แต่ก็ไม่เยอะอะค่ะคิดว่าลูกค้ารับได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าผู้ชมสนใจนะคะสั่งจองได้นะคะตอนนี้ค่ะมีบ้านให้เลือกหลากหลายนะคะ
ค่ะ
อันนี้นะคะเนี่ย อันนี้รู้สึกที่ตรงนี้มันกว้างเนาะ
อ่าอันนี้ที่จริงแล้ว หลังนี้นะคะจริงๆแล้วลูกค้านะคะมันตรงนี้จะเป็นลานอาจจะเป็นที่จอดรถ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ต่อตรงนี้ก็คือจะเป็นที่จอดรถค่ะแต่ตอนนี้ไว้สำหรับให้ลูกนั่งเล่นนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆแล้วหลังนี้ก็มีอ่ามีมีออเดอร์แล้วนะคะมีคนจองแล้วรู้สึกว่าจะเป็นพี่ที่อยู่นวมินทร์ตรงนครสวรรค์นี่แหละค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ปรากฏว่าชอบแบบนี้แต่ว่าอยากได้คืออยากได้อ่าระเบียงแบบนี้เพราะว่าต้องการที่จะเอาไปไว้ในสวน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ อืม
ลูกหลานเยอะ
อ๋อ
ต้องการที่จะแบบเอาไปแบบนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ตกประมาณเท่าไหร่คะหลังนี้
ตอนนี้หลังนี้ไปเสร็จแล้วอยู่ที่ประมาณสองแสนเก้า
สองแสนเก้านะคะพร้อมขนส่งค่ะ
ใช่พร้อมขนส่งแล้วก็พร้อมระเบียงอันนี้เรียบร้อย
ค่ะ พร้อมระเบียงนะคะอันนี้ก็คือแยกส่วนไปส่งนะคะ
ใช่
เดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงนะคะ
หลังนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไฮไลท์ค่ะมีแต่คนมาชอบชอบหลังนี้มาก
อ๋อนี่ไงไฮไลท์
ใช่ค่ะ
เพราะมันมันมันตกแต่งด้วยเขาเรียกว่ากระจกด้วยไหมคะกระจกสี
ใช่ค่ะ อ่าอันดับอันต้องต้องบอกก่อนเลยว่าหลังนี้นะคะที่เป็นที่ที่เป็นไฮไลท์
อันนี้แบบเป็นไฮไลท์ของของหมู่บ้านนะคะ
นะคะเพราะว่า อ่าเราเป็นแบบบ้านมาใช่ไหมคะแต่ว่าลูกค้าเป็นคนออกแบบเองทั้งหมดเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะลูกค้าต้องการกระจกแบบนี้สีนี้เราก็จัดให้นะคะสองต้องการพี่ต้องการเดินไฟตรงนี้ตรงกลางนะเพื่อนพี่ต้องการตรงกลางตรงริม
อ๋อค่ะค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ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 อันนี้คือเป็นที่ลูกค้า
นะคะ
เป็นออเดอร์ลูกค้าสั่งมานะคะ ก็คือ
ใช่ค่ะลูกค้าสสามารถที่จะออกแบบได้ใช่ค่ะติดไฟตรงไหนแล้วก็
ต้องการจะติดไฟตรงไหนค่ะออกแบบมาให้อันนี้ก็เป็นเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นจุดเด่นจุดขายของบ้านนะคะของของหลังนี้ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
รู้สึกมีคนมาสั่งจองหลายหลังใช่ไหมคะแบบนี้
ใช่ค่ะหลายหลังแล้วค่ะหลัง
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
ราคาอยู่ที่เจ็ดแสนบาทค่ะ
ราคาอยู่ที่เจ็ดแสนบาทนะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดสนใจนะคะ สั่งจองมาได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงอาสาหาอาชีพวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันธรรมพรผู้กำจัดหัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอไผ่สาลีและคุณน้ำพึ่งต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง สื่อกลางของประชาชน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ถึง หก บริษัทไทยกตัญญูจำกัด บริษัทมั่นคง สินค้าคุณภาพ คัดสรรผลผลิตจากธรรมชาติ โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง สารปรับปรุงดินช้างให้ภูเขาไฟ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตพิชิตความจน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ฟรุตซ่า เครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้ ที ยี่สิบสี่ เครื่องดื่มชูกำลัง มีวิตามินซีและคอลลาเจน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง สอง สี่ ห้า สอง เจ็ด
พี เอ็ม อาหารเสริมสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านชาย ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สาม สอง ห้า สี่ ห้า สี่
ทุนมนุษย์รักโลก ช่วยตน ช่วยคน ช่วยโลก โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก หก แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ Increase อุปกรณ์เพิ่มสมรรถนะรถยนต์ ประหยัดเชื้อเพลิงทุกชนิด รักษาสิ่งแวดล้อม โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ถึง หก